กฎหมายนั้นก็ลึกซึงใช้ให้ดีก็ดีแปลความให้ดีก็ดีใช้ไม่ดีหรือหาช่องโหว่ในทางในการปฏิบัติต่างๆมันก็ไม่ดีมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเป็นทั้งศาสตร์เป็นทั้งศิลป์เรื่องกระบวนการยุติธรรมเนี่ยแต่ถ้าบัตรหนักถึงความถูกต้องหรือพูดง่ายๆ ความสุขของส่วนรวมความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศชาติก็จะไปใปนทางที่ถูกก็จะอ่านกฎหมายหรืออำนวยการยุติธรรมได้อย่างไม่ผิดผู้รักษาก็เป็นมนุษย์เป็นคนมีอารมณ์แต่ถ้าเผื่อทบทวน สินธรรมหรือจรรยาบรรณของผู้พักษาไว้ก็จะไม่ออกนอกกรอบที่ผิด ท่นทั้งหลายได้เรียนมาได้ศึกษามาแล้วได้เรียนรู้ว่าอะไรมันผิดอะไรมันถูกอะไรมันดีอะไรมันไม่ดีอะไรที่จะทําให้มันเดือดร้อนกอ่าชาติบ้านเบืองก็คงจะไปรู้แล้วว่าอะไรไปไปในทางที่ถูก<ข>ไม่ถูกก็ขอให้มีสติมีปัญญามีทัทศนคติที่ถูกต้องและอำนวยความยุติธรรมให้แก่ประชาชน ก็จะเป็นสิริมงคลกับตนเองก็ขอให้มีความสุขความจเจริญโดยทั่วกัน